เมื่อระบบประสาทต้องการทางลัด เรื่องเล่าจากการเคลื่อนไหวที่ถูกฝึกใหม่ คุณเคยสังเกตไหมว่า แค่การจับมือหรือเสียงกระตุ้นเบาๆ ก็สามารถเปลี่ยนพลังในการเคลื่อนไหวของใครบางคนได้อย่างน่าประหลาด ณ ห้องกายภาพบำบัดแห่งหนึ่ง ชายวัย หกสิบห้า ปีที่เคยป่วยจากโรคหลอดเลือดสมองกำลังพยายามยกแขนข้างที่อ่อนแรงขึ้นเหนือศีรษะ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน นักกายภาพบำบัดยืนข้างเขา ใช้มือวางที่หัวไหล่พร้อมออกคำสั่งว่า มองตามมือของคุณ ยกแขนขึ้น แบบนี้ครับ ดีมาก ไม่นาน แขนที่เคยนิ่งเฉยกลับเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ มีแรงและแม่นยำขึ้น นี่คือเวทมนต์ของ พี เอ็น เอฟ ที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง พี เอ็น เอฟ เมื่อการกระตุ้นระบบประสาทคือกุญแจปลดล็อกการเคลื่อนไหว พี เอ็น เอฟ คือแนวทางบำบัดที่มีพื้นฐานทางประสาทสรีรวิทยา โดยมุ่งเน้นการเปิดสวิตช์ให้ระบบประสาทตอบสนองต่อกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง ผ่านการกระตุ้นจากตัวรับความรู้สึกในร่างกาย เช่น muscle spindle และ Golgi tendon organ รวมถึงสิ่งเร้าภายนอกอย่างเสียง การสัมผัส และการมองเห็น จากจุดบกพร่องสู่เป้าหมายการมีส่วนร่วมในชีวิต แนวทางนี้ไม่ใช่แค่ฝึกกล้ามเนื้อ แต่เดินตามกรอบแนวคิดของ ไอ ซี เอฟ หรือ International Classification of Functioning, Disability and Health ที่เริ่มจากการประเมินว่า ผู้ป่วยมีปัญหาที่โครงสร้างหรือหน้าที่ร่างกายตรงไหน สิ่งนี้กระทบกับการทำกิจกรรมใด เช่น ลุกซิง เดิน และมันจำกัดชีวิตเขาอย่างไร จากนั้นนักบำบัดจะตั้งเป้าหมายการฟื้นฟู เช่น เพิ่มแรงกล้ามเนื้อเพื่อลุกจากเก้าอี้ได้เอง โดยใช้เทคนิคของ พี เอ็น เอฟ เป็นเครื่องมือ เทคนิคที่ไม่ใช่แค่การออกแรง แต่เป็นการสื่อสารกับระบบประสาท พี เอ็น เอฟ เชื่อว่ากล้ามเนื้อไม่ได้ทำงานลำพัง แต่ต้องได้รับคำสั่งที่ถูกกระตุ้นด้วยเทคนิคต่างๆ stretching ยืดกล้ามเนื้อให้อยู่ในตำแหน่งพร้อมใช้งาน resistance ออกแรงต้านพอเหมาะเพื่อกระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อ ไม่ใช่แค่ให้เหนื่อย traction และ approximation ใช้แรงดึงหรือแรงกดเพื่อเปิดการรับรู้ตำแหน่งของข้อต่อ คำสั่งเสียงและสายตา กระตุ้นสมองส่วนการเรียนรู้ให้รู้ว่ากำลังทำอะไร อยู่ตรงไหนในขณะนั้น ในทางวิทยาศาสตร์ เทคนิคเหล่านี้เชื่อมโยงกับกลไกอย่าง spatial summation temporal summation และ reciprocal inhibition เพื่อกระตุ้นให้ระบบประสาททำงานอย่างเป็นระบบ จากจุดปลายสู่จุดต้น รูปแบบการเคลื่อนไหวแบบ diagonal pattern หนึ่งในเอกลักษณ์ของ พี เอ็น เอฟ คือการฝึกแบบแนวทะแยง หรือ diagonal pattern ที่คล้ายกับการเคลื่อนไหวในชีวิตจริง เช่น การหยิบของหรือการเดิน ตัวอย่างเช่น ดี หนึ่ง ของแขน จากการเอื้อมข้ามตัวไปยังยกแขนขึ้นตรงหน้า ดี สอง ของขา จากขาข้างหนึ่งไขว้ไปยังยกขึ้นด้านข้าง การเคลื่อนไหวเหล่านี้ เริ่มจากปลายนิ้ว ข้อมือ แล้วไหล่ คือการไล่ลำดับแบบ timing for emphasis ซึ่งถูกต้องตามธรรมชาติของร่างกาย ไม่ใช่แค่แขนขา แต่รวมถึงลำตัวและการเคลื่อนไหวร่วมกัน P N F ไม่ได้แยกกล้ามเนื้อออกจากกัน แต่เน้น synergistic movement คือการทำงานร่วมกันของกลุ่มกล้ามเนื้อเช่น การเคลื่อนไหวของสะบักและไหล่พร้อมกัน การเคลื่อนไหวของเชิงกรานกับกระดูกสันหลัง การหมุนลำตัวผ่านรูปแบบมือและขาแบบไม่สมมาตร เทคนิคเฉพาะที่ตอบเป้าหมายต่างกัน เพื่อเพิ่มแรง ใช้ repeated contraction combination of isotrenic เพื่อเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหว ใช้ hold relax contract relax เพื่อให้กล้ามเนื้อเริ่มขยับได้ใหม่ ใช้ rhythmic initiation เพื่อความมั่นคง stability ใช้ rhythmic stabilization เมื่อการฟื้นฟูไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่คือการสื่อสารแบบลึกซึ้งระหว่างสมองกล้ามเนื้อและใจ P N F ไม่ใช่เพียงแค่รูปแบบการเคลื่อนไหวในห้องบำบัด แต่มันคือการฝึกความเชื่อมโยงใหม่ของร่างกายและจิตใจ การสื่อสารใหม่ของร่างกายที่บอกว่า คุณทำได้ในวันที่ระบบประสาทกำลังเรียนรู้ที่จะเดินใหม่อีกครั้ง และนี่คือเรื่องราวของการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้เริ่มจากกล้ามเนื้อ แต่อาจเริ่มจากแรงบันดาลใจ และสัมผัสจากใจของนักบำบัด